Sabaidee Travel มาแล้วครับกับ EP ที่ 3 นะครับ EP สุดท้ายแต่ไม่ซ้ายสุดนะครับ วังเวียงหลวงพระบางครับ 4 วัน 3 คืนนะครับ ที่ผ่านมาเราก็อยู่ที่วังเวียงนะครับ เช้าวันต่อมานะครับ เราก็พาทุกท่านมาอย่างสถานีรถไฟวังเวียงนะครับ เพื่อเตรียมมุ่งหน้าไปสู่หลวงพระบางนะครับ เรามาถึงเราก็มาถ่ายวิวสวยๆนะครับของเมืองวังเวียงกันไม่ว่าจะเป็นหน้าสถานีนะครับกับวิวภูเขาหินปูนนะครับ ก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับบริเวณ หน้าสถานีรถไฟวังเวียงก่อนที่จะเดินทางกันไปครับ
โอเคหนึ่งสองกล้องนี้นะครับ
ด้านในก็เป็นบรรยากาศนะครับกำลังรอขึ้นรถไฟฟ้ากันนะครับ เดินทางจากสถานีวังเวียงไปหลวงพระบางใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับ เมื่อถึงสถานีหลวงพระบางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะดูแลนะครับบริการด้วยรถตู้ VIP นะครับ รอขึ้นรถกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับ วิวสวยๆนะครับที่ตาดแก้วมงคลนะครับ รับประทานอาหารไปพร้อมกับนะครับบรรยากาศสวยๆของน้ำตกนะครับ ที่นี่ครับตาดแก้วมงคล อาหารมีหลากหลายนะครับ เราก็จัดบริการเป็นโต๊ะยาวนะครับบริเวณด้านหน้าน้ำตกกันเลยทีเดียวนะครับ ให้กับลูกค้ากรุ๊ปของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับรับทานอาหารเสร็จแล้วก็จะพาทุกท่านนะครับ เตรียมตัวนะครับ ไปยังน้ำตกตาดกวางซี ด้วยรถไฟฟ้านะครับ บริการด้วยรถไฟฟ้านะครับ ขึ้นไปบริเวณทางขึ้นไปน้ำตกนะครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นศูนย์อนุรักษ์ หมีนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์หมีนะครับ ก่อนทางขึ้นน้ำตกนะครับ ก็แวะมาชมเยี่ยมชมหมีกันได้ดังนั้นก็นะครับ พาทุกท่านเดินเข้าสู่บริเวณน้ำตกนะครับ ก็ถ่ายรูปนะครับ ชมบรรยากาศหลังจากที่รับประทานอาหารมาแล้วนะครับ เดินย่อยกันนิดนึงนะครับ ไปขึ้นไปทุกๆชั้นนะครับ ก็จะมีแต่ความสวยงามนะครับ ความสดชื่นนะครับ กับวิวน้ำตกที่นี่นะครับ มีน้ำใสไหลเย็นอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ใครแวะเวียนมานะครับ แวะมานะครับ น้ำตกตาดกวางซี ให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นตำนานของตาดกวางซีนะครับ น้ำตกหรือตาดนะครับ ตรงนี้ก็ชั้น 7 ครับ ไฮไลท์ก็อยู่ตรงสะพานพาดนะครับ มองเห็นนะครับอยู่น้ำตกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กลับเข้าเมืองกันมาครับ พาทุกท่านมาที่นะครับ วัดสำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับ ก็คือวัดวิชุนราชนะครับ ก็เป็นวัดสำคัญนะครับของชาวหลวงพระบางนะครับ แล้วก็ชาวลาวด้วยนะครับ ข้างในก็มีพระใหญ่นะครับ ให้ท่านได้กราบไหว้สักการะขอพรนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ บรรยากาศสวยงามแล้วก็ร่มเย็นจริงๆนะครับ ข้างในก็มีประติมากรรมนะครับ มีไม้แกะสลักนะครับ เป็นพระแกะสลักจากไม้นะครับ เป็นไม้กฤษณานะครับ ก็รับฟังคำบรรยายจากไกด์ด้วยนะครับ เป็นความรู้นะครับ ใครมาหลวงพระบางนะครับ แนะนำครับแวะเวียนมาไหว้สักการะที่นี่นะครับ วัดวิชุนราชนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พาท่านเดินชมครับบรรยากาศภายในตัววัดนะครับ เดินชมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ที่พักนะครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับ เที่ยวต่อนะครับในช่วงของการค่ำคืนนะครับ ช่วงค่ำคืนนะครับก็สามารถแบ่งกรุ๊ปได้นะครับ บางท่านอยากจะไปเดินตลาดกลางคืนตลาดมืดนะครับ เราก็จะพาท่านไปส่วนบางกรุ๊ปนะครับ ก็อยากจะรับประทานอาหารที่ร้านอาหารนะครับทริปนี้เราพากันมาที่ร้านกอไผ่นะครับ ก็จะมีวัฒนธรรมนะครับของชนเผ่านะครับ การฟ้อนระบำเต้นรำของชนเผ่านะครับทุกท่านได้ นะครับ ดูศิลปะวัฒนธรรมพร้อมกับรับประทานอาหารไปด้วยนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมนะครับมันจะเป็นร้องเพลงครับเต้นรำนะครับ กับ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ร้านนะครับ ก็รับประทานอาหารด้วยความอิ่มอกอิ่มใจนะครับ พร้อมกับดูชมแสดงดนตรีหลังจากนั้นนะครับ ก็ลุกขึ้นมาย่อยนะฮะกันนิดนึงนะครับ ก็มาฟ้อนรำครับกับ ทางคณะนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับได้เวลาล่ำลากันแล้วนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวไปพักผ่อนนะครับ หรือไปเที่ยวต่อนั่นเองนะครับ ตัดภาพมากันตอนเช้าเลยครับนะฮะทุกท่านก็เตรียมพร้อมมากนะครับ ก็เตรียมตัวไปใส่บาตรข้าวเหนียวกันนะครับ เราจะพาทุกท่านไปยังจุดที่เราให้บริการนะครับ ตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ พร้อมชุดใส่บาตรนะครับ เราจัดเตรียมบริการไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับนะตอนเช้ามานะครับ พระก็ นะครับมาบิณฑบาตนะครับ ประมาณ 300-400 รูปกันนะครับสำหรับที่นี่นะครับดังนั้นก็ ร่วมถ่ายภาพนะครับ สวยงามเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับ แต่งชุด ลาวใส่ผ้าซิ่นสวยๆกัน หลังจากนั้นก็ไปที่นี่ครับ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ วัดเชียงทองนะครับ ไฮไลท์ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ก็ ป่องเยี่ยมนะครับ หน้าต่างยาย่านะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็มาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศแล้วก็รับฟังความรู้จากไกด์นะครับ นี่ก็วัดสำคัญนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นผ้าม่านนะครับปกติจะปิดประตูแล้วเราจะต้องมองผ่านรูผ่านช่องมองเข้าไปนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เห็นนะครับ ได้เปิดประตูนะครับ เสร็จจากวัดแล้วก็พาท่านมาที่ตลาดเช้าหลวงพระบางนะครับ แวะซื้อของรับประทานนะครับ แล้วก็ซื้อของฝากนะครับ มีของมากมายนะครับ เป็นตลาดที่มี ความยาวเกือบเป็นกิโลนะครับตั้งแต่ปากทางนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับสู่โรงแรมที่พักและเตรียมตัวนะครับ เพื่อจะเดินทางกลับนะครับ ก็ก่อนไปก็มาแวะนะครับ ดื่มกาแฟลาวนะครับ ก็กาแฟดาวนะครับ เป็นกาแฟลาวนะครับกาแฟชื่อดังของสปป.ลาวนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ถึงเวลาอาหารกลางวันอีกแล้วนะครับ ก็พาท่านมารับประทานอาหารนะครับ ที่ร้านแบมบูไบโอแบมบูนะครับ ร้านนี้ก็ใช้ ทุกๆอย่างเป็นมาจากไม้ไผ่นะครับว่าจะเป็นจอกนะครับ เป็นแก้วเป็นจานต่างๆนะครับ ไฮไลท์ก็เป็นนะครับนี่เลยครับ นี่ไฮไลท์คือนี่เลยนะครับ เอาะหลามนะครับ มาเสิร์ฟในกระบอกไม้ไผ่ร้อนๆที่เอาไปเผานะครับ เราก็จะบริการเสิร์ฟให้กับทุกโต๊ะเลยนะครับ อาหารที่นี่เป็นอาหารประจำถิ่นนะครับเป็นอาหารถิ่นหลวงพระบางนะครับ มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วหลวงพระบางตำหลวงพระบางนะครับ ปิ้งไก่หมูทุบนี่นะครับ ของอร่อยของอร่อยนี่ครับไฮไลท์ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาสถานีรถไฟหลวงพระบางเพื่อเดินทางกลับนะครับสู่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ
พวกซีเนียนพี่น้อง
Sabaidee Travel ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกคนนะคะ
เนาะมาสัมมนากับบริษัทสบายดีนะครับ
หลังจากนั้นก็จะพาทุกท่านนะครับ
คือจริงๆจริงๆ
ผ่านด่านนะครับมิตรภาพนะครับ
ผมเป็นคน กินยากกว่าเขานิดนึง
ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเพื่อเดินทางกลับสู่
นะครับอาหาร เตรียมมาจากเมืองไทยเอง
ที่พักนะครับที่บ้านของท่านด้วยความสวัสดิภาพนะครับ
มีทั้งถั่วมีทั้งขนม แต่บอกว่าก็ประทับใจนะครับที่ทีมงานดูแลเราอย่างดี
ก็ขอบคุณคณะนะครับที่ร่วมเดินทางนะครับและให้เกียรติเราในการดูแล
นะครับ
นะคะเดินทางทางรถก็ขอให้ได้เงินบาทเดินทางทางอากาศขอให้ได้เงินดอลลาร์
นะครับ ไกด์ท้องถิ่นก็นะครับขอขอบคุณมาจากใจนะครับ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้
ที่ได้ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ ยังไงทริปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ
เงินแสนนะคะเนาะ
คิดถึงการท่องเที่ยวคิดถึงพวกเรานะครับ Sabaidee Travel นะครับ สวัสดีครับ